สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ อันนี้นะคะ นะคะ ขุดเสาเพิ่มอีกแล้วนะคะแม่ โอ้โห เอา ลึก โอ้เอาเอาใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมพ่อควาน ถึงจะแข็งแรงนะคะเนาะ
ครับผม
เอาลึกอีกบ่พอนั่น
ฮะ
ตื่นโพดบ่
แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ให้มันกดเลยนะ มันไม่กดเลย
ลึกอีกจักน้อยบ่ยานบ่อยู่
อยู่ครับลุงจันมาดูแล้ว เพราะว่าไอ้เวลาช้างเล่นจะอัด อัดตรงนี้แล้วก็ข้างบนเทครับ
ข้างบนนี้เทพื้นอีก
ครับข้างบนก็เท ประมาณสิบสิบห้าเซนถึงสิบหกเซนนะครับ นะครับแม่ ตัวนี้ก็จะ เทนะครับตัวนี้เทแล้วก็ใส่เหล็ก
มันเฮ็ดงานตากแดดเลย พอควานพอเวลาเทเอาปูนโอบขึ้นก็เอาโอบถึงแค่ตรงนั้นก็ได้ยานสูงแห้ง
เนี่ยพอดีครับพอดีไม่สูงหรอก
ยานสูงคันว่าเอาเหล็กไว้ทางเทิงก็ได้เอาแค่ซ้ำพ่อเหล็กอันนั้นก็ได้พอควาน เนาะค่ะ เอาแค่เท่าเหล็กที่มัดนั่นก็ได้ แล้วก็เอาเหล็กไว้เจนทื่นขึ้นจังสัน บ่ต้องโอบหอด หอดสุดพุ่นไหมพ่อเพราะว่าสูงแห้งโพดนะเทินว่าสูงแห้ง เอาแค่เฉพาะไอ้ตรงที่มัดเหล็กน่ะนะ คันสูงแห้งเขาสิเทบ่ได้ บันไดเพิ่น <laughs> นะหำสู้งาน เหนื่อยไหมพ่อ
พอทนได้ครับ
สู้สู้ ไหน ไหนสู้สู้เฮ็ดจังไดล่ะ
สู้
โอ้สู้สู้อย่างนี้สิ <laughs> สู้สู้ขึ้นยกนิ้วจังสัน ลูกชายนอนหลับอยู่นะคะนี่ ชายเพิ่มนอนหลับอยู่ ดินนี้ขุดยากอยู่นะคะแม่แม่ถ้าขนาดฝนตกก็ยังขุดยากเนาะค่ะ นะคะก็เพิ่นก็ขุดผู้เดียวคอยเฮ็ดคอยทำไปเทละน้อยผู้เดียวเพิ่น เนาะค่ะโครงการ โครงการนี้นะคะ ควบคุมคนเดียวเลยนะคะแม่ นะคะนายมก็ซอยเพิ่นนิดหน่อยเนาะค่ะ นะคะเก่งมาก ว่าบอกว่าจ้างคนมาบ่พอ เพิ่นว่าบ่บ่เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ดอกเพิ่นว่าคอยทำไปเหนื่อยก็หยุด
จ้างเขามีอะไรเหลือหรอครับ
<laughs> พอควาดก็ได้ บ่แม่นจ้างคนมาซอยพ่อได้ทุเลาเบาแห้งพ่อควาน เอาบ่ เอาจักคนหนึ่งบ่พ่อ
ถ้าดูเวลาเทก่อน
<laughs> นามบอกว่าคอยเฮ็ดคอยทำไปผู้เดียว เหนื่อยก็ต้องสู้ เหนื่อยเท่าไหร่ก็ต้องสู้เนาะคะเพราะว่า อยาก ให้น้องช้าง นะคะมี เสา นะคะถูตัวจะได้ไม่ต้องไปถูเสายูคาเพิ่น ต้นยูคาเพิ่นนั่นย่านเพิ่นว่าเนาะค่ะโมเมนของของเฮา อันนี้เป็นของเราเองนะคะโอ้ โครงการแม่ทองคูณนี่ โอ้สุดยอดเลยพ่อควาน โอ้เก่งๆพ่อควานก็เก่งแฮะ แต่ก่อนนะโยมไม่เคยรู้นะคะว่านาหำทำเป็น เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะค่ะตั้งแต่มีโควิด นะคะไปทำงานก่อสร้าง อยู่ไหนพ่อทำอะไร
อยู่กับกำนันครับผม
อยู่ที่ไหนอยู่อยู่อยู่พัทยาเนาะ
บางสะเลบางสะเล
แถวบางสะเล
ครับผม
เพิ่นก็มีประสบการณ์ทางนั้นมาแน่นิดๆหน่อยๆนะคะแต่จะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ บ่ได้หรอกเนาะค่ะเอาแค่ส่ำนี้ถือว่าดีแล้ว นะ
ส่วนมากก็ทำส่วนมากอยากอยากทำงานนี้แหละครับแต่ว่า ลูกพี่จะให้ไปขับรถมากกว่า ขนเหล็กขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้เพิ่นให้เจ้าไปขับรถ
ครับ
ขับรถอันรถปูนรถหยังสิบ่พ่อกัน
ขับรถเอ่ออะไรปิกอัพขนเหล็กนะครับ
โอ้
เขาเขาเขากลัวแบบว่า ให้เด็กไปขับแล้วกลัว
นี่ถ้าว่ารถปูนเข้าได้นะคะสองสามวันนี้ก็เอาปูนมาเทได้แล้วนะคะนี่ แต่ก็ยังยังอยู่นะคะยังขาดคะแนนอยู่นะคะ ยังขาดคะแนนอยู่ สามพันคะแนนนะคะค่าปูน ก็ต้องนะคะรอไปอีกสักพักนะคะแล้วก็รอให้ดินแห้งๆกว่านี้ก่อน ถนนเขาบ้านยังบ่ทันแห้งเนาะค่ะ ก็ต้องรอไปอีกสักพักนะคะก็ รอถนนอีกแล้วก็รอคะแนนจะเข้าก่อนเนาะค่ะบ่ทัน ยังบ่ทันได้พอ ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่สนับสนุนผลไม้ นะคะ สนับสนุน นะคะเสาสนับสนุนคะแนนทุกอย่างที่เอามานะคะทำตรงนี้ นะคะคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะท่านได้ร่วม นะคะได้ร่วม ทำเสาที่อาบน้ำ โอ้สูงแห้งอีหลีเด้พ่อ บ่ต้องเทหดสูงปานนั้นก็ได้เนาะพ่อควานโอ้สูงเติบเด้ เจ้าขึ้นไปเทบ่ได้นัก ต้องเอาแค่เฉพาะตรงนี้ไหมพ่อตรงนี้เวลานั้นก็เอาเสาขึ้นไว้โผล่ๆจังซั่นก็บ่เป็นหยัง
แล้วก็ผสมปูนข้างบนนี่ดิ
สมก็เทเทแต่ในในรูเสาก็ได้ แต่ว่าเอาเสาโอบขึ้นขึ้นถึงแค่ตรงนี้นะพ่อนี่ ถึงแค่ตรงนี้ แล้วก็เอาไว้เหล็กโผล่ขึ้นจังสันกับโบเป็นหยัง เพราะว่าสูงนี่เอาปูนขึ้นไปบ่ได้ ลูกชายเพิ่มนอนหลับไหมพ่อ หลับบ่ท่านยังบ่ท่านตื่นนี่นะนอนโดนตื่นละ
โอ้เขานอนนอนม้วน
นี่ถ้านี่นี่ถ้าไม่ทำแบบนี้ มันยึดกันบ่ได้บ่บอกว่า
ไหน
ถ้าไม่มัดเหล็กแบบนี้
ยึดกันไม่ได้ครับ
โอ้ ต้องเหล็กเหล็กโซ่ยึด
แมน เออ
ดีนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ถ้ามีแดดนี่โอ้ยร้อนค่ะ ขุดลงลึกอีกบ่นี่พ่อเอาซ้ำนี่บ่
บอกว่าพอแล้วก็มีอยู่แล้ว ก็ต้องแอดปูนอัดเป็นตรงนี้ครับอัดแล้วก็เทตัวนี้อีกสิบ สิบห้าเซนถึงสิบหกเซนนะครับ
ใช้ปูนจะกระสอบนี่รูนี่ต้องซื้อปูนมาอีกบ่นี่
เดี๋ยวซีแพ็คเข้ามาดูว่ากี่คิว
บ่นี่แม่ในรูนี่แม่ใน
ดูนี่นะ โอ้หลายสอบอยู่นี่ ประมาณเกือบสอบสองสอบแล้ว ครับต้องผสมปูนกับทรายเยอะเลยตัวนี้ นะครับให้มีแรงอัดนะครับมีแรงอัด
นั่นให้บ่พอควานฝนก็สิมาอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวน้ำเต็มน้ำเต็ม ตรงนั้น ก็เศร้าเทปูนได้อีก
ไม่ได้สระน้ำออกก่อนนะ ว่ารถจะเข้ามาได้บ่นี่
ต้องรอเนาะค่ะต้องรอให้ดินแห้งก่อนนะคะรถยังเข้ามาไม่ได้ ถ้า หยุดตกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เข้าได้อยู่นะคะพี่น้อง นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนนะคะคะแนนจากการขายผลไม้นะคะแล้วก็ สนับสนุน นะคะเสาสนับสนุนค่าปูนทุกๆอย่าง นะคะขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลย นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ โครงการนะหำใกล้จะสำเร็จแล้ว นะคะขอบคุณทุกท่าน เจอกันไลฟ์หน้าวิดีโอหน้านะคะสำหรับวิดีโอนี้ไลฟ์นี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่